สวัสดีท่านคณะ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ พวกเราวงขับร้องประสานเสียง โรงเรียนบ้านบาโหย อำเภอสะบ้าย้อย มีความยินดีและดีใจมากที่ได้มาร้องในงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คืนความสุขสู่ประชาชน ซึ่งเพลงที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้คือ เพลงธงชาติของพี่หลงลงลาย ซึ่งเปรียบเสมือนเพลงที่ปลุกใจให้คนไทยเกิดความรักชาติ และเกิดความสามัคคี พวกเรานักเรียนโรงเรียนบ้านบาโหย ขอเป็นนักเรียนอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ ที่ขอแสดงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ได้เห็นพื้นธงไทย น้ำตาแทบจะไหลสงสารแผ่นดิน นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยไทยรบ อย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองบนแผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยิน เสียงหัวใจกันและกัน ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชน รู้สึกกังวลอนาคตของลูกหลาน ถ้าเห็นทรัพย์สินจากพื้นธงเหมือนเหมือนกัน เมื่อใดก็เมื่อนั้นสันติสุขจะคืนมา